พอมันฟังซ้ำเยอะๆเพลงแอบน่าเบื่อไปนิดนึง
เหมือนอันนี้เขาแบบเอาชาวด้ามขวานเหมือนกันหมายถึงว่าเอาเสียงจากคนใต้เหมือนกันแต่ร้านแน่นอนเฟ้ยว่า โหดมากเลยอ่ะ
ลืมเรื่องเก่าไปนะ เราไม่ใช่ประชาธิปัตย์แบบ the old generation เราเป็น new generation แล้วนะ มันเป็นสิ่งที่มองอีกมุมหนึ่งมันเป็นจุดอ่อน
พี่เคยฟังสัมภาษณ์คุณชวนทางโทรศัพท์เขาแกก็พูด point เนี้ยว่าเออผมก็ไม่รู้ว่าเอาผมมาตีกลองทำไมครับอะไรเงี้ย
หนูว่าโปรดิวเซอร์ปวดหัวอันเนี้ยคือคนมันเยอะมากหนูทำท่าทองซาวโปรดิวเซอร์ก็ปวดหัวหัวแตกไปละเพราะคนมันเยอะเหมือนกัน
ถ้าเกิดจะหวังว่าเพลงนี้จะทำให้คะแนนประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้น ผมว่าอาจจะไม่ใช่
สวัสดีครับ ผมสาครินทร์สุธรรมสมัยจาก ThairathPlus ครับ วันนี้อยู่กับพรรค เพลย์ลิสต์ วันนี้เราจะเอาเพลงของพรรคการเมืองในการหาเสียงปี หกสิบหก ปีนี้ เราเอาเรื่องของความชอบไม่ชอบออกไปก่อน เราเอาเรื่องว่าคุณเชียร์ใครคุณไม่เชียร์ใครวางไว้ก่อน วันนี้เรามาคุยกันว่าพรรคและเพลงมองพรรคเป็นตัวศิลปินก็ได้ ว่าเพลงเนี้ย เหมาะกับตัวศิลปินไหมเหมาะกับตัวพรรคไหม สามารถที่จะสื่อสาร agenda ต่างๆ ออกมาในบทเพลง เพลงนั้นได้ดีมากน้อยขนาดไหน รวมถึงเนื้อเพลงดนตรีด้วย แล้วก็จะมาพูดคุยกับอีกหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนแต่งเพลงศิลปินผู้กำกับมิวสิกวิดีโอ มีหลากหลายความคิดเห็นเลย วันนี้ลองมาฟังกันกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
โคตรแน่น
เอาภาคใต้ปะเนี่ย
ผู้สงสารคุณชวนอ่ะ
เพลงก็ทำดูมี production นะคะ
แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมา ดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้า ปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตา เห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด
Symbolic เยอะมากคิดเยอะคิดเยอะอันนี้
คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
อันนี้คือซีนที่ชอบที่สุด
เดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส
มึงรู้ว่าซีนไหน ซีนไม้ล้อมอ่ะ
ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เริ่มต้นใหม่
พี่เมธีครับ พี่เมธีลาบานูนนี่เป็น signature ที่ชัดเจนของเขามาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราจะรู้กันนะฮะเพลงของลาบานูนของพี่เมธีเขาจะมีลูกเอื้อน
เป็นเมโลดี้แบบพี่เมธีเลยนะครับ แล้วก็เป็น ทำเป็น stadium rock นะฮะปนๆกับมีความเป็นไทยด้วยในลูก lick ของกีตาร์มาเล่นเป็น pentatonic อย่างเงี้ยนะครับผมว่า part รายละเอียดดนตรีก็ดีครับตามมาตรฐานเลยครับแต่ว่าในเรื่องของเนื้อเนี่ยผมผมผมเองแล้วกันไม่ค่อยเข้าใจว่าคำว่าเช้าวันใหม่มัน impact ใจของคนที่ชอบประชาธิปัตย์หรือโน้มน้าวให้คนมาเชียร์ประชาธิปัตย์ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เพลง quality อะไรเงี้ยเฟยว่าก็ก็ดีดีเป็นเพลงฟังอ่ะพี่มันเป็นเพลงฟังแล้วกันเพลงอันเนี้ยจริงๆเฟยจำเพลงไม่ค่อยได้นะแต่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงฟัง
ฟังขับรถได้
เออเออเป็นฟังเป็นฟังแบบฟังไม่ได้แบบเป็นเพลงฟังอ่ะพี่มันเป็นเพลงฟัง
เพลงนี้นะที่พี่เมธีทำเนี่ยสิ่งที่รู้สึกเป็นประชาธิปัตย์ที่สุดคือเมโลดี้ เขาใช้สเกลนั่นแหละสเกลของของของที่รัฐธรรมนูญใช้เนอะสเกลดูเป็นอาหรับดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยประชาธิปัตย์ทำได้ดูเป็นเพลงมากกว่าพี่เดาว่าด้วยพี่เมธีน่าจะแต่งเนอะด้วยความเขาเป็นนักแต่งเพลงเพราะนั้นเพลงมันจะไม่ใช่แคมเปญแคมเปญมันมีสารอยู่มันมีนโยบายพรรคนะอยู่ข้างในนั่นน่ะแล้วก็ยังมีความเป็นศิลปะฟังได้รู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงที่เพราะดีรู้สึกถึงความเป็นเพลง
เหมือนอันนี้เขาแบบเอาชาวด้ามขวานเหมือนกันหมายถึงว่าเอาเสียงจากคนใต้เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบชัดเลยอะแบบชัดเลยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเครื่องดนตรีเสียงร้อง อ่า culture
ทุกคนอ่ะจะมองว่าประชาธิปัตย์คือภาคใต้พี่ว่าประชาธิปัตย์ก็รู้ตัวถ้าสังเกตถ้าพูดกับเป็นเพลงอย่างเดียวนะในการ arrangement ที่บอกว่าที่เราคุยกัน off scene เนี่ยมันจะมีเสียงพิณ พยายามเขาพยายามจะรวมสี่ภาค blend หลายๆอย่างให้เข้ากันแต่คอของเขาอ่ะมันคือความภาคใต้
เมื่อกี้สังเกตเห็นมีผีตาโขนเต้นแต่เต้นแบบสมัยใหม่หน่อยอะไรเงี้ยก็คงอาจจะอยากรวมทุกๆ element เก่าใหม่มาด้วยกัน
พื้นฐานผมผมค่อนข้างเชื่อนะฮะถ้าผมผมไม่ผมไม่ชัวร์นะแต่ผมว่าน่าจะมาจากเรื่องของเอ่อเรื่องของศาสนาด้วยนะครับเพราะว่าพี่เมธีเขานับถือศาสนาอิสลามนะครับซึ่งศาสนาอิสลามมีบทสวดที่ไพเราะมาก ผมนึกไปถึงวงอย่าง System of a Down นะครับที่มีลักษณะที่เขาเขาเป็นวงอาราเบียนเนาะแล้วเขาก็ใช้ การสรรเสริญการเป็นพื้นบ้านการเป็นตัวอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมาสร้างสร้างเพลงขึ้นมา
เราแยกส่วนเลยเหมือนเดิม arrangement พี่ชอบแต่ไม่ถึงกับว้าวตอนเปิดมาดีแต่ concern แค่ว่าพอมันฟังซ้ำเยอะๆเพลงแอบน่าเบื่อไปนิดนึงมันมันไม่มี movement dynamic มันไม่เคลื่อนไปข้างหน้ามันมันดูเป็นแบบ flat linear เป็นเส้นตรงเลย
ซี ไอ มันชัดนะพี่ การที่เราเอาท้องฟ้ามาปูทั้งเรื่องอะมันทำให้เราจำว่าอันเนี้ยมันจะเล่า message ว่าแบบมันเป็น sunrise หรือว่าเป็นแบบ symbolic มันเยอะอะอยากดูอีกรอบเลย แปลว่าอะไรนะ อะไรเงี้ยแบบดูว่าแปลว่าอะไรนะ
แต่ดูจากภาพ เอ็ม วี นี้ก็ดูเป็น เอ็ม วี ที่ลงทุนสูงมากนะครับไหนจะเช่าม้ากองสะบัดชัยแล้วก็ท่านชวนต้องไปตีด้วยใช่ไหมครับ
แตะล้านแน่นอนเฟยว่า ว่าแตะล้านนะ อันนี้มันดีมาก production มันดีมากเลยนะพี่ มันแบบมันมี scene อะไรให้ให้จับเยอะมากเลยอะ
คือผมว่าองค์ประกอบอาจจะเยอะไป ทีม เอ็ม วี ก็อาจจะมองว่าเป็นแบบมองเป็นสมมติบทเปิด storyboard มามีหัวหน้าพรรคขี่ม้ามีแบบผู้ใหญ่ของพรรคสมบัติชัยมันก็ดูอาจจะมีความหมายสอดคล้องกันใช่ไหมครับมีพี่เอนั่งอย่างนี้น้ำท่วมอันนี้ผมก็งงว่าทำไมแกต้องนั่งน้ำท่วมอะไรเงี้ย <laughs> มันอาจจะเป็นแบบคอนเซปต์ฝันๆหน่อยอ่ะมัน abstract นิดๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจะเห็นเลยฮะที่ชัดๆเลยมีคุณชวนหลีกภัยซึ่งเป็นนักการเมืองโหรุ่นระดับ ผมใช้ว่าเขาว่าครูบาอาจารย์แล้วกันนะของของวงการเมืองไทยแล้วเพราะว่าเขาเขาอยู่มานานแล้วเขาก็มีมีประวัติการทำงานอย่างยาวนานเนี่ยมาตีกลองอ่ะมองมุมนึงมันก็จะมีความแบบเอ้ยมันมีความแบบเก่าเนาะเก่าเกมนะครับแต่ว่าอีกมุมนึงมันก็เอ๊ะเรากำลังพูดถึงสิ่งใหม่หรือว่าคุณชวนหลีกภัยนั้นกำลังจะบอกเป็นไกลๆบอกเป็นในๆว่ากำลังจะก้าวไปสู่การเล่นการเมืองแบบใหม่
ตั้งแต่ซิตแรกที่คุณชวนมาตีกลองคือพี่เคยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้พูด off scene พี่เคยฟังสัมภาษณ์คุณชวนทางโทรศัพท์เขาแกก็พูดพอยต์เนี้ยว่าเออผมก็ไม่รู้ว่าเอาผมมาตีกลองทำไมครับอะไรเงี้ยซึ่งแต่พี่ดูแบบเข้าใจนะว่าเขาจะสื่อสารอะไรภาพรวมถ้าให้คะแนนอย่างที่พี่บอกอ่ะพี่ให้คะแนน เอ็ม วี ของพรรคประชาธิปัตย์ production ดีอย่างน้อยคิดมาอย่างน้อยดูเป็นแบบยัง express อะไรออกมาบ้าง
แล้วก็ดรเอนะครับหรือคุณเอนะครับมันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเนี่ยแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย
ซิทที่พี่เอนั่งอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ กินดีอยู่ดีมันคือความโรแมนติกพี่ขออนุญาตใช้คำนี้กันโรแมนติกอาจจะไม่ชัดพอมันดูโลกสวยเกินไปแต่นี่ไม่ใช่คำว่าเนาะมันดูแบบมันสวยงามไปหมดเลยอะทุกอย่างต้องดีนะน้ำท่วมไม่เป็นไรนะพวกเราแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างดูโลกสวยหมดเลย
จะบอกว่าเขาจะเป็น conqueror ของเจ้าน้ำท่วมหรือเปล่าก็มันก็ไม่ make sense เท่าไหร่นะฮะหรือว่าจะน้ำในกรุงเทพยังท่วมอยู่เพราะคุณไม่เลือกเขา อ่ะหรือเปล่าถ้าเราเราตีจากภาพที่เขานำเสนอออกมานะครับวันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเราตีตามเป็นในลักษณะของคนดู
จะจำแบบพวกนักการเมืองได้ หนึ่งอันเนี้ยคือรู้สึกว่าชัดทั้งเรื่องอ่ะมันจะเล่าเรื่องความเป็นเอ่อ sunrise เหรอชัดสุดคือเปิดเรื่องกับปิดเรื่องตอนแรกอ่ะรู้สึกและแต่ว่ามันเป็นการเปิดเรื่องไงพี่ยังไม่รู้พอตอนจบอ่ะดูจบแล้วมัน ปิดด้วย ตีกลองอ่ะอันนั้นนะคือทำงานมากแล้วก็ซีนหนึ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือธง transition อะไร
แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคนะตอนนี้ขี่ม้าขาวม้าขาวคืออะไรครับสัญลักษณ์ของชัยชนะสัญลักษณ์ของเวทมนต์คาถาที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ในการรบได้การที่เราใช้นักการเมืองท่านหนึ่งที่มีชื่อมีเสียงมีประวัติการทำงานอยู่แล้วมาขี่ม้าขาวณวันนี้บนเนื้อหาเพลงที่จะบอกว่าเราจะกำลังก้าวไปข้างหน้ามันเป็นเนื้อเดียวกันไหมมันคอนฟ lict กันอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าแบบมันก็มี symbolic เยอะซึ่งเราก็ไม่กล้าไปพูดว่าอันนี้ใช่อันนั้นหรือเปล่าอันนี้ใช่นี้หรือเปล่าเรื่องของ symbolic มันอยู่ที่ backstory ของคนดูด้วย <laughs> โหดนะโหดมากแบบ art direction ต่างๆด้วยสวยมากแบบ lighting วิธีการเล่าเรื่องใดๆ transition
แต่ว่าตอบโจทย์ในการที่ประชาธิปัตย์จะอยากเป็น จะ rebrand ใหม่หรือจะปลุกพลังให้คนกลับมามองประชาธิปัตย์ในมุมมองใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังสับสนแล้วกัน ว่าเอ๊ะ เอ็ม วี นี้สื่อได้มากแค่ไหนแต่ที่แน่ที่สื่อได้คือแบบเป็น เอ็ม วี ที่แบบอ่า ถ่ายสวยใช่ไหมครับภาพสวยถ่าย green screen ข้างหลังแล้วก็ไปใส่เป็นเช้าวันใหม่มัน
มันขาดเรื่องของ policy ไปเยอะมาก และการที่จะชูเรื่องของ new generation young blood เนี่ยกับ audience กลุ่มใหม่ๆเนี่ย generation ที่ที่ generation ใหม่ end game ของเขาคืออะไร อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าว่าการที่เรานำเสนอสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเขาต้องการคะแนนจากฝั่งไหนกันแน่ ซึ่งมองอีกอันหนึ่งคือฝั่งเก่าฝั่งที่เป็นฐานเสียงเขาอยู่แล้ว อาจจะลดน้อยลงเขาต้องการจะเล่นฐานเสียงฝั่งใหม่ มันแข็งแรงพอหรือเปล่า มัน strong พอหรือเปล่ากับเพลงเพลงนี้นะครับ
เป็นเพลงองค์กรได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะใช้ในการหาเสียงหรือใช้ในการเพื่อจุดประสงค์บางอย่างที่จะให้คนสมมติว่าโจทย์อย่างที่บอกว่าเขาพยายามจะต้องทำคะแนนใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเพลงนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้ฟังก์ชันนั้นนะครับอาจจะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อหาเสียงให้คนแบบอ๋อประชาธิปัตย์ กำลังจะกลับมาเพลงนี้อาจจะไม่ฟังก์ชันเท่าไหร่ ครับ
ซึ่งผมว่ามองเป็นข้อดีและข้อทั้งแข็งและอ่อนกันแล้วกันจุดแข็งของประชาธิปัตย์ในครั้งนี้เท่าที่เห็นจากเพลงจากตัวมิวสิกวิดีโอแล้วคือความเป็น Family การรวมตัวกัน การที่จะประกาศ agenda ว่าเราเนี่ยกำลังจะก้าวไปสู่ยุคใหม่ โดยมีคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นแกนนำแต่มันจะกลายเป็นข้อเสียในวิธีเดียวกัน ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งแสดงว่าพรรคประชาธิปัตย์ตามเนื้อผ้านะครับมีความอ่อนแรงทางการเมืองลงมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ จนเขาจะต้องออกมาขายเขาไม่ได้ขายนโยบายแล้วเขาไม่ได้บอกว่าฉันประชาธิปัตย์ this is me เลือกฉัน ฉันมีดียังไง ฉันมีจุดแข็งยังไง ตอนนี้เขากำลังออกมาเพื่อเป็นการเชิญชวนว่าแบบรุ่นใหม่นะ next step นะ ลืมเรื่องเก่าไปนะ เราไม่ใช่ประชาธิปัตย์แบบ the old generation เราเป็น new generation แล้วนะ มันเป็นสิ่งที่มองอีกมุมหนึ่งมันเป็นจุดอ่อน
ตัดแบบทุกเรื่องออกไปอะไรเงี้ยเฟยเฟยให้แบบ เก้าจุดห้า เก้า อะไรอย่างเงี้ยเลยเฟยว่ามันในเชิง production อะไรทุกอย่างมันพูดแค่ production แล้วกันหัวก็ตั้งใจ
เต็มสิบผมให้สามเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เรียนไปมันยังมีความคลุมเครืออะไรบางอย่างอยู่ในอยู่ในเพลงอยู่ในอยู่ใน gap อยู่ใน agenda ที่นำเสนอมันยังไม่ยังไม่ strong พอ แต่ถ้าบวกมิวสิกวิดีโอเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหผมให้แปดให้เก้าเลยนะ
เจ็ด ไม่ต้องคิดเลยดีพูดถึงตัวงานนะดี เอาดีๆถอดทั้งหมดตัดภาพพี่เมธีทิ้งมันคือเพลงพิทบูอะทำ sound ให้ดีขึ้นกว่านี้อีกนิดเดียวอะดีเลยบุ้มบั่ม
เพลงนี้ให้เจ็ดแปดได้ครับก็เขียนได้เพราะเลยครับแล้วก็รายละเอียดดนตรีดีนะครับแต่ผมว่าไม่ได้ฟังก์ชันกับการหาเสียงในปีนี้ของเขาแน่ครับถ้าเกิดจะหวังว่าเพลงนี้จะทำให้คะแนนประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้น ผมว่าอาจจะไม่ใช่
หลังจากที่ฟังด้วยกันเนี่ยลองไปฟังอีกสักครั้งดูก็ได้ว่า ถ้าเขาเป็นศิลปินเนี่ยคุณจะ subscribe channel เขาไหม คุณจะโหลดเพลงเขาไหม คิดเห็นยังไง พูดคุยกันได้ครับ กับพรรคเพลย์ลิสต์ครับ